ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะมานำเสนอ ดิจิตอลมิเตอร์นะครับผมแบรนด์ Circutor นะครับผมรุ่น CVM-C4 นะครับผมวันนี้เราจะมาดูค่าพารามิเตอร์เบื้องต้น การเซตค่าแล้วก็การเข้าสายของ ดิจิตอลมิเตอร์นะครับผมตำแหน่งแรกนะครับผมขาหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองเนี่ยจะเป็น power supply นะครับผม power supply นะครับผมแล้วก็ถัดมาครับขา สิบห้า สิบหกเนี่ยก็จะเป็น digital output นะครับผมแล้วก็ขา เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเนี่ยจะเป็น digital input นะครับผมขา ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า จะเป็นการเชื่อมต่อ ไอ เอส สี่แปดห้า นะครับผมครับแล้วก็ขา สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบอันนี้เป็น delay output นะครับผม delay output delay input นะครับผมอ่าข้างล่างนะครับผมจะเป็น current input นะครับผมขา สี่ ขา ห้า ขา หก ขา เจ็ด ขา แปด ขา เก้า ก็เรียงตามลำดับเลยครับผมลายหนึ่งลายสองลายสามนะครับผมแล้วก็ขยับด้านมาด้านขวามือนะครับผมเป็น วี หนึ่ง วี สอง วี สาม แล้วก็ วี เอ็น นะครับผมก็คือสามเฟสสี่สายนะครับด้านหน้านะครับผมปุ่มกดสามปุ่มนะครับผมเป็นปุ่มกดนะครับไม่ใช่สัมผัสนะครับผมต่อไปเราจะมาดูการดูค่าพารามิเตอร์แล้วก็การเซตค่าเบื้องต้นนะครับ on breaker มานะครับ หน้าจอหลักนะครับผมจะเป็นแรงดันสามเฟสนะครับผม V line to neutral นะครับผมจะไม่มีผลรวมด้านล่างนะครับกดเลื่อนขวานะครับ จะเป็น V line to V line to line นะครับผม line หนึ่ง line สอง line สามนะครับ กดเลื่อนไปจะเป็นกระแสนะครับผมอันนี้จะเป็นค่า frequency นะครับผมความถี่นะครับแล้วก็ค่าวัตต์นะครับว่า วี เอ นะครับผมครับพอกดเลื่อนค่าไปเรื่อยๆเลยครับผมค่า พี เอฟ นะครับแยกเฟสนะครับแบบผลรวมนะครับผมค่ากิโลวัตต์อาวกิโลวัตต์อาวด้านลบนะครับกดเลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับอันนี้กระแสกระแสฮาร์โมนิก ที เอช ดี ดี วี แล้วก็ ดี เอ เนี่ยจะดูแบบ total นะครับแบบผลรวมนะครับครับแล้วกดเลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับครับก็กลับมาหน้าจอหลักนะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะเข้าไปเซตค่าพารามิเตอร์เบื้องต้นนะครับกดเข้าปุ่มกลางนะครับจะขึ้นคำว่า proc นะครับผมกดปุ่มกลางแล้วปล่อยนะครับขึ้นคำว่า proc แล้วกดปุ่มกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะขึ้นโค้ดตัวนี้เขาจะมีรหัสในการเข้าไปเซตค่านะครับผมรหัสของเขาก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ตัวท้ายตัวเดียวนะครับเขากระพริบกดปุ่มกลางหนึ่งครั้งเปลี่ยนไปเลขหนึ่งแล้วนะครับกดปุ่มกลางค้างครับตัวแรกจะถามว่ามิเตอร์ตัวเนี้ยเราต่อใช้งานแบบไหนนะครับผมสามเฟสสามสายสามเฟสสี่สายหนึ่งเฟสสองสายนะครับผมตัวนี้ของผมเป็นสามเฟสสี่สายถ้าต้องการเปลี่ยนกดปุ่มกลางค้าง ครับจะกระพริบแล้วก็ขึ้นรูปแม่กุญแจนะครับ ขอไปครับผมขึ้นรูปประแจนะครับผมแล้วก็พอเขากระพริบเราปกกุญปุ่มเลื่อนขวา ครับสามเฟสสามสายหนึ่งเฟสสองสายครับเราจะใช้ที่สามเฟสสี่สายนะครับผมเสร็จแล้วกดปุ่มกลางค้าง ปึ๊บนะครับกดเลื่อน อ่ะเซตค่า วี ที นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับลูกค้าส่วนใหญ่จะเซตกันผิดนะครับผมให้สังเกตที่มุมขวาบนนะครับเขาจะเป็น เค วี เค วี หมายถึงว่ากิโลโวลต์นะครับผม แรงดันเราใช้เราเซตที่สี่ร้อยนะครับเราเราใช้เป็น ศูนย์จุดสี่ร้อย นะครับพอเราคูณพันเข้าไปเราจะเท่ากับสี่ร้อยโวลต์นะครับผมถ้าถ้าเราจะใช้เป็น หนึ่งพัน เราก็ตั้งเป็นข้างหน้าเป็นเลข หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับก็จะเป็น หนึ่งพัน นะครับผมอันนี้เราใช้ที่สี่ร้อยก็เป็น ศูนย์จุดสี่ร้อย นะครับผม อ่า สองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น V เป็นโวลต์นะครับผมด้านด้านขา primary นะครับผมเราจะเปลี่ยนนะครับกดปุ่มกลางนะครับ กดเลื่อนตำแหน่งนะครับ วนเหมือนเดิมนะครับผมศูนย์จนถึงเก้านะครับผม เป็นเลขศูนย์แล้วกดเลื่อนตำแหน่งมา อ่าเป็นสี่ร้อยนะครับผม กดปุ่มกลางค้าง ครับ อ่าอันนี้ กระแสนะครับผมเหมือนเหมือนกันนะครับผมกระแสเนี่ยต้องดูมุมขวาบนเหมือนกันนะครับผมจะเป็น เค วี นะครับผมเมื่อสักครู่เดี๋ยวผมขออภัยนะครับผมก็คือด้าน primary เนี่ยจะเป็น V ปกตินะครับผมจะมีแค่ด้าน secondary คือด้านขาเข้านะครับผมจะไม่มี K นะครับ ครับ อ่า ซี ที ของผมอยู่ที่สี่ร้อยเหมือนกันนะครับผมก็เป็น ศูนย์จุดสี่ร้อย นะครับผม ก็เป็นทับห้านะครับผมทับห้าจะไม่มีด้าน K แล้วครับจะเป็นแอมป์ปกตินะครับ อ่าเขาจะถามว่าค่าที่คุณเซตเข้ามาเนี่ยชัวร์แล้วใช่ไหมนะครับผมถ้าชัวร์เรากดปุ่มกลางค้างอ่า แล้วก็เป็น yes นะครับผมเปลี่ยนจาก no ที่แรกครั้งแรกจะเป็น no นะครับผมเราเปลี่ยน กดเลื่อนนะครับเป็น yes แล้วก็กดค้างนะครับ อ่า ไอตัวนี้จะเป็นการเซตค่า baud rate นะครับผมเซตค่า baud rate ของมิเตอร์นะครับผมที่เชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์ SCADA ต่างๆนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็น address ก็คือหมายเลขมิเตอร์ตัวเนี้ยเราจะให้ใช้เป็นหมายเลขไหนนะครับอันนี้ผมให้ใช้เป็นหมายเลขหนึ่งถ้าต้องการเปลี่ยนก็กดปุ่มกลางค้างเหมือนเดิมครับ อ่ากระพริบนะเราก็เปลี่ยน ครับเนี่ยกดปุ่มกลางเลื่อนไปครับเป็นสองเนี่ยครับอ่าจะใช้สองก็ได้นะครับผม แล้วก็ โอเคกดเลื่อนไป baud rate ในการส่งข้อมูลผมใช้ เก้าพันหกร้อย นะครับ ครับถามว่าบันทึกหรือไม่นะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมกดปุ่มกลางค้าง กดเลื่อน yes นะครับ อ่าอันนี้จะเป็น Digital Input เราพูดถ้าเราไม่ได้เราไม่ได้เซตค่าอะไรเขาแล้วก็กดเลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับถามว่าชัวร์นะครับ อ่าอันนี้เราไม่ได้เซตค่าอะไรเรากด no ไปเลยครับ อ่าครับกดเลื่อนไป ชัวร์นะครับ อ่ากด no ครับกดเลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้จะถามว่า clear energy หมายถึงว่าเคลียร์ค่ากิโลวัตต์อาวนะครับ เราไม่ได้เคลียร์นะครับ เราก็กดเลื่อนไปเรื่อยๆ อ๋อไม่ได้เคลียร์นะครับเรากดเลื่อนไป ครับ ชัวร์ นะครับ no ครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เรากดปุ่มกลางค้างหนึ่งครั้งนะครับ อ่าก็จะออกมาหน้าจอหลักนะครับผม ก็เป็นการเซตค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อเพิ่มเติมนะครับผม หรือมีปัญหาในการกับการดูค่าการเซตค่าเนี่ยครับผม ก็สามารถติดต่อมาที่เซลล์ผู้ดูแลได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ